สบายดีเพื่อนๆสบายดี
สบายดี
มื้อมื้อนี้มาบ้านพี่สาวมื้อนี้ได้ยินเสียงบ่ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อนี่พี่สาวค่อยนะ
นะคุณนะโอ้ย
สบายดีเอ้ยทิพย์
สบายดีคุณนะ โอ้ยนะเขินเขิน
แม่ครัวแม่ครัวค่อย
ไม่ครัวไม่ครัว
มาเบิ่งเด้อแล้วเฮ็ดกับข้าวเก่งเก่งพี่น้องเอ้ย
เออ โอ้ว้าย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวสิไปพาไปเบิ่งกับข้าวว่าเราเฮ็ดหยังกับข้าวมีหยังให้กินแด่มื้อนี้น่ะ
เป็นข้าวเปียกไก่
ข้าวเปียกไก่หว่า
โอ้ย
โอ้เป็นตาแซ่บแท้พี่น้องโอ
มีข้าวเปียก้ ข้าวเปียกไก่ข้าวเปียกเส้นคั่นเอง
โอ้
อืม เลยข้าวเปียกไก่ข้าวเปียกเส้น
คั่นคั่นเองเลยบ่
คั่นเอง
โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ย
ปลาตังโกอีกเด้อปลาตังโกอีกเด้อ
ว้าวพี่น้อง
คู่กันเด้อปลาตังโก
ของคู่กันของคู่กันอู้เดี๋ยวเบิ่ง
อืม ปลาตังโก
โอ้น่ากินพี่น้องเอ้ยน่ากินจริงๆเลยโอ้ ปาดปัดปัดปัดพี่น้องเอ้ย
อืม
ทุยขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งได้ดู
อื
นี่
ม ขึ้นมา
โอ
อืม้ อืม
นัวนัวพี่น้องเอ้ยนัวนัว
อืมนัว
อือหือ
นัวหลายนัวหลาย
แซ่บแซ่บ
แซ่บหลายนัวหลายแซ่บหลาย
อาหารลาวอาหารลาวพี่น้องเอ้ยตักใส่ถ้วยบาดทีนี้
อืม ตักใส่ถ้วยเลยเนาะ
ตักใส่ถ้วยตักใส่ถ้วยบาดทีนี้พี่น้องเอ้ยนี่
อืม โอ้ ย แซ่บขนาดนี้มื้อนี้นะ
แซ่บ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 
อืม มื้อนี้
นี่
มื้อนี้จี้โซปากมีได้กินได้เด้อ
<laughs> มาฝากท้องไว้น้ำพี่สาวพี่น้องเอ้ยมาฝากท้อง
สุเทือ สุเทือ สุเทือนี่ เอิ้นแล่นจิตแล่นบ่มีเวลา
บ่มีเวลาบ่มีเวลา
บ่มีเวลาให้กัน
เฮ็ดงานหลายคัก
งานหลายบ่มีเวลา
ปาดพอละติ <laughs> มันสิเหลือบ่นี่เอื้อย
ครับ อืม
<laughs> โอ
เอาอันนั้น้ใส่เด้อเนาะ
โอ้สามถ้วยบ่
อืม
อืมพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยหืม
สาม
ลาภปากแท้ๆลาภปากแท้ๆอืมพี่น้องเอ้ยพูดน่ะ
ลาบปากแท้
อุ้ย ชีวิตบ้านๆชีวิตคนลาวอยู่ในต่างแดนพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ มื้อวันหยุดกะ มากินข้าวกินน้ำนำกัน อาหารลาวๆพี่น้อง
อาหารลาว
อืมเนาะๆๆอือหือ
เปียกลาว
เดี๋ยวจักหน่อยสิปรุงเครื่องว่าซั่น
ปรุงเครื่อง
มื้อนี้มีสามคนกินนำกันเนาะเอื้อยกับอ้าย อืมพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ อืม ปาดติ
ตักอยู่ บ่ได้ตอนได้เต็ม
<laughs> บ่ได้ตอนว่าซั่น
ผู้ดีเฮ็ดเฉพาะสามถ้วย
แม่นหวะบ่ได้เฮ็ดหลายเนาะ
เออ บ่เพราะว่าหยังกินมันเหลือมัน เฮาเฮาเฮาเฮ็ด กินบาทเดียวโลดหั้นนะ
เออบ่ต้องเฮ็ดหลายรอบ
เออเฮ็ดหลายรอบบ่ต้องเฮ็ดไว้หลายมันเหลือกินหลาย
เหลือกินแล้วมันบ่แซ่บ
บ่แซ่บเบิดเบิดก็จั่งเอาใหม่
อืม
เฮ็ดใหม่ ถ้วยหนึ่งก็
โอ้
เอ้ยบ่มักกินตอนละกินมากินหน้ามึงอันนี้ของเอื้อยเด้อนะ
วะ อ๋อ
อืม
นี่เครื่องปรุงพี่น้องพี่น้องพี่น้องเครื่องปรุงเนี่ยอือหือ
ใส่หอม ใส่หอม
ว้าวพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
อืมอืมใส่อันนี้
ป้าตีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
อีก หอมเจียว หอมเจียวใส่บ่
ใส่ใส่ครบสูตรมื้อนี้ครบสูตร
หอมเจียว ครบสูตร
อือหือ คุณน่ะโอ
แซ่บแซ่บ้
ยพี่น้องเอ้ยอืม
แซ่บ
นี่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยไทยคักๆให้พี่น้องเบิ่งก่อน
กิน
โอ้โห
พอดีสามถ้วยพอดี
ป้าติโช
เก็บเฉพาะพอดี บ่ต้อง
อืม
บ่ขาดบ่เกิน
บ่ขาดบ่เกินแม่นบ่ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสิพาสำรวจครัวคนลาวในฝรั่งเศสพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นมีหยังแด่
มันสำรวจ
<laughs> พี่น้องอันเห็นเป็นถุงถุงถุงนี่โอ้ยน่าฮักน่าฮักพี่น้องเอ้ยพี่น้องรู้บ่ว่ามีหยังอยู่ในนี่ ก็คือถุงถุงก๊อบแก๊บอีหยังจังซี่นะพี่น้องเพิ่นก็มาไว้ในนี่เออ good idea มากเลยแล้วก็นี่นี่นี่พี่น้องเอ้ยเนี่ยสร้างเฮ็ดสร้างเฮ็ดได้ บ้านเอื้อยข่อย กระทงกระเทียม ยามอยากกินก็เด็ดเอาเลย
อืม
นี่พี่น้องเอ้ยตีท้ายครัวตีท้ายครัวคนลาว
ตีท้ายครัว ตีท้ายครัว
<laughs> อันนี้แม่นอันนั้นชงกาแฟได้อพี่น้องเด้ออันนี้มันชงกาแฟมัน หม้อน้ำร้อน เออเออที่ต้มต้มน้ำร้อนแล้วเนาะกินกาแฟนำกินกาแฟนำมาแล้วต้องได้กินกาแฟได้นี่พี่น้องเอ้ย
อืม
ส่วนหลายคนลาวเขาเจ้าอยู่เมืองเนาะอุ้ยโอ้อุทิศบ่ได้ปิดตัวนี้เอ้ยเกือบ
เออ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อสิยกมาให้เบิ่งส่วนหลายคนลาวอยู่ในต่างแดนอยู่ในต่างประเทศเขาเจ้าก็สิกินแบบนี้แหละพี่น้องนี่เป็นผงแบบนี้เดี๋ยว เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆเลยปึ๊บนี่แหละ ซ้อนหนึ่งหรือสองซ้อนตามใจมักเนาะ แซ่บแซ่บกาแฟกาแฟอยู่ฝรั่งเศสพุ่นน่ะโฆษณาอีกแล้ว
โฆษณาอีกแล้ว
แล้วก็หันมาทางนี้ว้าว ข้าวกี้ใหญ่ <laughs> ข้าวกี้หรือว่าเอิ้นเอิ้นหยังก็อุทิศ
บาเก็ต
บาเกต
บาเก็ต
เออทางฝรั่งเศสเอิ้นเอิ้นบาเกต อืมนี่แหละเขาพากันกินกันจังซี่แหละ กินกับอันเนยบ่หรือว่าซีดนะพี่น้องอืม บ้านเขาเจ้าก็สะอาดสะอ้านขนาดพี่น้องเอ้ยอ้ายข่อยละสร้างสร้างเลยละสร้างเฮ็ด เดี๋ยวหันไปทางนี้ ทางนี้ก็มีตู้เย็นเนาะมีตู้เย็นสอง ตู้เย็นหนึ่งตู้เย็นสองตัวนี้และตัวนี้กงเชเล่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้อง ภาพคือค่อนข้างย่อๆเนาะอืมพูดนะพี่น้องเอ้ย ตู้แข็งเพิ่นนะกงเชเล่เพิ่นนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิไปเปิดตู้แข็งอันนั้นสาวลาวก่อนอึ๊บ โอ้โหพี่น้องเอ้ยกินได้เป็นปีป๊าดพี่โท กินได้เป็นปีพี่น้องเอ้ยป๊าด มีอย่างเดวะสิวะนี่พี่น้องเอ้ยขนมขนมมันขนมงาหั่นนะโอ้ยเอื้อข่อยนี่สุดยอดอีหลีเด้อเรื่องขนมนี่คุณน่ะพี่น้อง นี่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 คุณน่ะ อันนั้นอันนี้เขาเอิ้นปลาท่องโกเนาะเพิ่นก็เฮ็ดแล้วเพิ่นก็แช่แข็งไว้ตัว ป้าดพี่น้องเอ้ย นี่มีฮอตแคบหมูเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอื้อยคอย เอื้อยคอย นี่พี่น้อง อยู่เมืองนอกเมืองนาบ่ได้กินของสดดอกพี่น้องเอ้ย ใบมะกรูด นี่ ใบมะกรูดแดแล้วก็ ตะไคร้เนาะหรือว่าหัวสิงไคนะภาษาลาวเอิ้นหัวสิงไค หัวสิงไค นี่เมืองนอกก็กินเป็นประมาณนี้แหละ ซื้อแช่แข็งไว้ อันนี้แม่นแม่นคาพี่น้องคาเด้อ อืม พุ่นน่ะโอ้ยเอื้อยข่อยเราก็มักเด้เราเราก็แช่น้ำไว้เฮ็ดอันไว้เฮ็ดน้ำก้อนหั่นนะ หรือว่าน้ำแข็งเนาะพี่น้องเนาะแปลเป็นสองคำ ป๊าดตู้เอื้อยข่อยกินได้เป็นปีเด้อพี่น้องเด้อป๊าดโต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 สุดยอดอีหลีสุดยอดของมนุษย์คนอีหลี มีทุกอย่างอยู่ในนี่พี่น้องเอ้ย ป๊าดติ ของเพิ่นน่ะทุกอย่าง อือหือ พุ่นน่ะขนมน่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นเพิ่นเฮ็ดเองตัวเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเก่งเก่งอืมนี่นะ เพิ่นเฮ็ดเก่งเก่งขนมนี่นะ ป้าสุดยอดอีหลีบ้านเอื้อยข่อยเอาปิดไว้ให้เพิ่นปิดไว้ให้เพิ่นโอ้โต หันมาทางนี้หันมาทางนี้ ก็สิเลื่อมแสงน้อยหนึงเนาะ ตู้เย็นก็แบบ โอดถงอย่างแรงโอ้ยพี่น้องเอ้ยอยู่แต่สองผัวเมีย ป๊าดตู้เย็น คุณน่ะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวมาตีตีท้ายครัวเพิ่นก่อนตีท้ายครัว เอ้ย เอ้ยข่อยแล้วก็จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยขนาดอ้าวปิด ตาละมาทางนี้อันนี้ก็แม่น แม่นฟูกฟูกก็คืออันปิ้งย่างเนาะ ฟูกปิ้งย่างแล้วก็มาทางนี้ก็แม่นอันนั้น
โอ้
ไมโครองแบบอุ่นแนวอยู่แนวกินน่ะนะ แล้วเรามาทางนี้ อันนี้ก็แม่นแม่นอ่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้กำลังเป็นที่นิยม
หม้อไร้น้ำมัน
หม้อไร้น้ำมัน ปิ้งปลาได้สองสามตัวคุณได้พี่น้องเอ้ย แบบบ่ต้องใส่น้ำมันเดี๋ยวนี้กำลังเป็นที่นิยม อ๋อเพิ่นก็สิมีโปรแกรมอยู่นี่ให้เนาะ บ้านคนลาวที่ขาดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อติ๊บข้าวเด้อพี่น้องอืมติ๊บข้าวติ๊บข้าว โอ้ยโอ้ยเป็นแต่แซ่บแท้เนาะเห็นติ๊บข้าวก็อุ่นใจแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ยนี่นี่นี่เสร็จนี้เป็นเอื้อยข่อยแล้วเป็นคนเฮ็ดเองพี่น้อง นี่ที่ว่ากำลังสิกินกันมื้อนี้นี่เป็นเราเฮ็ดเองสุดยอดเลย เอากะซั่นกะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ กะสิขออนุญาตขออนุญาตไปกินแล้วได้บาทที่นี่นะ โอ้พี่น้องเอ้ยแซ่บๆแซ่บๆเด้อ ถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้เด้อเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป ขออนุญาตไปกินเส้นข้าวเปียกก่อนเด้อบาดทีนี้เด้อบ๊ายบาย Merci beaucoup, à bientôt, bon appétit.